เกาะล้าน 2 วัน 1 คืนด้วยงบ 1,200 บาท รวมที่พักดำน้ำแล้วก็ฟรีมอไซค์จะฟินแค่ไหนตามมาดูกันเลย ฟินเวอร์
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ให้ดำอีก10 รอบเอาไหม <laughs> ทำไมอ่ะ
10 รอบมันเยอะเกิน
เอาเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะคะ เราจะนั่งเรือเพื่อไปยังเกาะล้านกันนะคะ
มันมีเรือสองแบบนะเป็นเรือ
เรือสปีดโบ๊ทแล้วก็เรือแบบเรือ
เรือใหญ่
ใหญ่
เรือใหญ่ในค่าเรือไม่แพงประมาณ50 บาทนั้น
ประมาณนั้นไม่แพงค่ะ
แต่เราจะไปเรือสปีดโบ๊ทกัน
ไป แล้ว
มืดไหม
มืดสิ
<laughs>
มันครึมๆนะ
ก็มึงใส่แว่น <laughs> รถมารับที่ท่าเรืออย่างนี้เลยสำหรับใครที่ซื้อแพ็กเกจทัวร์มานะ โอเคเดี๋ยวเราไปละไปเจอกันที่ที่พักปะ มาถึงแล้วครับที่พักของเรา
เดอะ KN เกาะล้าน
ขอแบบสำเนียงอีสานดิ
เดอะ KN
<laughs>
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องพักกัน เรามากับทัวร์เกาะล้านสมาย2 วัน 1 คืนนะคะ ราคา 1,200 บาท รวมที่พัก
รวมอะไรบ้าง
มีดำน้ำแล้วก็มีมอไซค์ให้ขี่แบบฟรีๆด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกันตามมาดูกันเลย
นี่ครับ
นี่ ว้าวห้องกว้างมากเลยนะนี่ เข้ามาในห้องพักก็จะมีเตียงนะคะที่นอนแล้วก็มีทีวี
นี่
มีกระจกให้ส่อง
กระจกบานใหญ่มากเลยส่องทั้งวันได้เลยดาวอย่างนี้
ชอบ กระจกนี้ส่องแล้วสวย กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีฉันไงล่ะ
<laughs> อันนี้คือห้องฟรีนะหลักจากจ่ายแค่1,200เนี่ย
ใช่ รวมในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยจ่ายครบจบทีเดียว
อ่า
นี่มีทีวีมีแอร์แล้วก็มีตู้เย็น
ตู้เย็นตรงนี้
มีห้องน้ำ
เดี๋ยวเราดูห้องน้ำหน่อยเป็นไงบ้าง
แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
นี่ครับห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ห้องกว้างมากเลยนะนี่วางของได้สบายเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปดำน้ำ3เกาะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ จุดดำน้ำแต่ละจุดจะสวยแค่ไหน
อันนี้คือชุดดำน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ชุดถ่ายรูปอย่างเดียว
คือแบบเอามาจัดเต็ม วันหนึ่งเปลี่ยนได้4 ชุด
ตอนนี้เรากำลังจะไป
ตรงนี้เรากำลังจะขึ้นเรือ เพื่อไปยังสามเกาะดำน้ำสามเกาะนะวันนี้
มีเกาะอะไรบ้างพี่แก้ว
เกาะ
เกาะโคกเกาะล้านแล้วก็เกาะสาก
เกาะคกเกาะล้านแล้วก็เกาะสาก
อุ้ยคกกับสากไปกินตำมะละกอ
คกกับสาก
ส้มตำ
เป็นเรือที่จะพาเราไปดำน้ำกัน เกาะล้านสมาย เป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
ก็มาดำน้ำเลยเมื่อกี้ข้าวหลาม เฮ้ยมีคนกลัวโอ้ยเห็นนิดนึง ตอนนี้ลีน่ากำลังกินข้าวอยู่
โอ้ no
ลีน่า
อย่าแกล้งน้อง
โอ้ยงามหลายงามอีหลีเหรอ เฮ้ยเอามา สวยมากครับต้องลองมานะครับปะการัง
เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกัน
เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยปะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดำน้ำดูปะการังกัน ตรงนี้เขาบอกว่าน้ำใสมากใสจริงๆเนี่ยเห็นไหมมองเห็นปะการังเลยน้ำใสมาก โอ้โห ดูสิ
ฉันขอนั่งเฉยๆคนหนึ่งค่ะ
นั่งข้างหน้าเลยนั่งหน้าเลยค่ะ
อะไรนะ
ฉันขอนั่งเฉยๆแล้วเธอมีคนพายให้ฉันไง
โอ้โห คือพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราจะไปพาคายัก
เราจะไปพายหรือไปนั่ง
ไปนั่งถ่ายรูป
เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
จะลงน้ำแล้ว ต้องใช้ฟินไหม
ฟินเนอร์
อะไรนะ
ฟินเนอร์
ระดับดาวไม่ต้องใช้ฟินใช่ไหม
ฟินมาก
ใจเย็น พร้อมยัง
หลังจากที่เราดำน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปยังที่พักกันนะคะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ให้ดำอีก10 รอบเอาไหม ทำไมอ่ะ
10 รอบมันเยอะเกินเฮ้ยแต่ดีเวลาดำน้ำแล้วมันรู้สึกเผาผลาญ
อ๋อเหรอ นี่ดำทีเดียวผอมลงไป10 โล
กิน
แล้วขึ้นไปก็กินชาบู วันนี้เราจะไปขับรถเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่ จะไปแว้น
เขามีรถมอเตอร์ไซค์ให้ฟรีนะสำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจกับเกาะล้านสมายนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดนวลแล้วนะครับเป็นอีกหาดหนึ่งเลยนะที่สวยมากๆเลยของเกาะล้าน
คนแบบนี้แหละ
นี่
ชิลมาก
เป็นไงบ้าง
ฟินมาก ใครมาที่เกาะล้านต้องมากินเลยเพราะว่าแต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้นขึ้นชื่อเรื่องอาหารพื้นบ้านนะ
อันนี้อะไร
อันนี้ปลาหางเหลืองทอด
ปลาหางเหลือง
แล้วก็
มีอะไรบ้าง
อันนี้หมึกน้ำดำ นี่น่ากินมากแล้วก็มีนี่ปลาป๊อต
ไม่ใช่ปลาป๊อต
ปลาอะไร
ปลาป๊อต
เขาเรียกว่าปลาคุณป๊อต
ปลาคุณป๊อต
นั่นนะเขาเขียนว่าปลาคุณป๊อต
ปลาคุณป๊อต
ปลาคุณป๊อตปลาคุณป๊อต
ปลาคุณป๊อต
ต้องคุณป๊อต
ปลาคุณป๊อต อันนี้
น้ำพริกปลูน้ำพริกไข่ปลู
น้ำพริกปลูแล้วก็ตรงนี้คือ
อันนี้คือแกงส้มแปะซะ
ปลาช่อนแป๊ะซะแกงส้มแป๊ะซะเกลี้ยงไม่เหลือ นี่นะครับร้านป้าสร้อยนะนี่อยู่บนเกาะล้านลองมาชิมกันได้นะอาหารพื้นบ้าน
จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปเกาะล้าน2 วัน 1 คืนบอกเลยว่าสนุกมากเป็นทริปที่ประทับใจมากเลย
จ่ายไปเท่าไหร่
ราคาคนละ 1,200 บาทนะคุ้มมากเลยได้ทั้งที่พักดำน้ำแล้วก็มอไซค์ราคานี้คุ้มสุดแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวเราจะออกจากที่พักแล้วก็มีรถมารอรับนี่รอรับไปส่งที่ท่าเรือโอเคเดี๋ยวเรากลับละ
ไปส่งท่าเรือ โอเคฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย